ก็ยาก
ไอ้ดำทำอะไรเช็ดเสื้อเลยดูมันเอ้ยใครจะกินลงเนี่ย
นี่
เช็ดแล้วให้ยาก
นี่ไม้แม่
เช็ดตูดเดี๋ยวค่ะ
เอา
หาของวาง
คืออะไรแม่
ไอ้ฝานั่น ได้ดี
ต่อไปนี่เป็นการ
เดี๋ยว
กระมังได้ไหม
ทำหมี่โคราช
นั้นตัดมัน
แซลมอนให้
เลอะเนี่ย
โดยย่าหล่อ
ก็มีคนถือขึ้นดิแม่
บังสันเตีย
bangsantia บ้านมาบกราด
แม่ก็ถือขึ้นนะมีคนถือคนนึง
เดี๋ยวมัน
เอาได้ยัง
ทำซุปก็ยัง
ไอเสียงเจ้าเจ้าจงบนนะคือเสียงยายปู
ยังนะ
โอ้ย
ดีแต่เสียง
เดี๋ยวลองทิ้งเอาวางเหรอ
เอาแล้ว
ต้องเอาไม้ลวกมาแม่นๆให้มันเป็นมวลๆ
คือยังไงแมน
มวนๆแล้วก็
นี่มันก็ย่อม
เป็น
เมี่ยน
เป็นลมนั่นแหละ
ไงแม่ เคลียร์มา
ลมมันพัดทางบนนั่นเด็
ลมมันพัดทางบนจักเป็นไร
เอานี้ ก็เอาอะไรบังดี
มัน
ยืนเอาตัวบังกันไว้นะตรงนี้
อันนั้นทิ้งรอบแรกมันเลอะ
ถ่ายไว้ รอบแรกมัน
อ้าว
มีขนดาขน
นั่นน่ะดูลมมันพัดเถอะทำไมมีลมนั่นก็เป็นแผ่นจริง
ไปยืนบ้าง
โอ้ ความร้อนมันนั่นเนี่ย
ใช่ลืม
นั่นน่ะ
ยืนบ้าง
เอาไอ้เนี่ย
อันนี้มันต่ำ bangsantia ก็เอาสองชั้นดิ
เอาไอ้พวกมันมาวางใกล้ๆนี่ไปแล้ว
อันหนุ่มที่วานเอาฝาโอ่ง
โอ้มันที่คนลมไหมน่ะ
ลองหลายวิธีบังไว้
อันนั้นมาวางไอ้ฝาหม้อวางก็ได้มา
ตรงนี้เนี่ยแม่
เอาอะไร
อ๋อ
มันไม่เป็นแผ่น
แม่มาวางอะไร
ย้อนลมเป่า
หนูจะมาบังลมให้แม่นั้นเนี่ย
ย้อนลมเข่า
ย้อนลมเป่าทำให้มันร่อนไม่ทั่วแผ่น มันเลยเป็นก้อนกระต้อนม่อนแม่น
ไม่เป็นแผ่น
ก็ยาก
กระต้อนมอนแม่นคือ
เอานี่ก็ได้นะลูก
เป็น
อธิบายได้ยัง
เนี่ยมัน
เอาแผ่นที่สอง
แตก
เลยมันไม่ดีเลย
เนี่ยพัน
กิน
เอาเลย
อันนี้กินเลย
ความร้อนมันไม่สม่ำเสมอ
มันทำให้เป็นกระต้อนมอนแมน
เลยเป็นกระต้อนม่อนแม่น
เริ่มเป็นแล้วล่ะเมื่อกี้ลม
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
พันแล้วจะเป็นแบบนี้
พันแล้วเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็
เอียงน่ากิน
อย่างหนักกินเลยที่นี่ก็จับใส่ปากกินตุ้ยตุ้ยตุ้ย
หนุ่มชิมก่อน ว่าเป็นยังไง
ทดลอง
ต้องเป่าก่อนเดี๋ยวจะร้อน
เดี๋ยว
ลวกปาก
เนี่ยกวน
เดี๋ยวจะว่าไม่พอลวกปากร้อนแล้วเดี๋ยวจะไม่อร่อย
มันก็จืด
ลองให้พ่อชิมตรงนี้
จีโทษจีโทษ
จีโทษว่าของไม่อร่อยไม่ได้
ย้อนของไม่อร่อย ไม่ได้
เด็ดขาด อันนี้เรียกว่าหมี่สด
มีสด
หรือว่าจะกินแบบยำก็ได้
ถ้ายำต้องเอาไปตากก่อน
ต้องตัก สักพักก่อน พอมันเชิงอื่นๆ
พอยังแม่ เดี๋ยว
เป็นไงมิมอร่อยไหม
เรากะก็พูดอร่อยไหมคะ
อร่อยแท้ๆบอกเธอ
โอ้แตกแล้วโดนลม
อร่อยแท้
เอ้ยโดนลม
ใช่ไหมแม่
ได้รับคำยืนยันจากน้องมิมบอกว่าอร่อยแท้ๆ
นี่ม้วน
น้องมิมพูดโคราชภาษาโคราชได้ไหมลูก
กินโจให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปตาก
ๆไม่ได้หรอก
พูดโคราชไม่เป็นนะครับ
เป็นดอก
เพราะว่าบอกแล้วว่าเมื่อกี้พูดไม่ได้ดอกว่างั้น
ก็เห็นกันอยู่
แม่แล้วแม่เอาฝามาทำอะไรเนี่ย
เห็นกันอยู่ เราก็เลยเชื่อว่าหลานพูดโคราชไม่เป็น
ไงเอ็มมันเลยยืนนี่หนูจะเอามาบังไอ้เนี่ยให้แม่ลมมันจะได้ไม่ไอ้นี่ไง
เสียงใจจ่อยนี่คือเสียงยายปูนะครับพูดไม่ยุดปากนะครับ
เนี่ย นี่เอาฝาโอ่งมาบังลม มันจะได้เป็นแผ่น
ถือไว้งั้น
จักจะได้เรื่องไหมแต่ก็ทำกันไป
ช่วยกันเต็ม ลองหลายวิธี
พากันระเวิกเลย
นั่นดิ ไหนลงมาไหนตรงนี้
วันนี้พอดีลมแรง
แผ่นมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ใช่แล้ว
อันนี้มันเป็น
ตอนนี้มีผู้ชมอยู่หลายคนนะครับ
แต่ว่าถ้าแบบยำอ่ะมันต้องรอตากแป๊บนึง
อันนี้ อันนี้
นั่นแหละเส้นหมี่
มีหนุ่มๆมาจากชัยนาทมาลองชิม
นัก
หมี่โคราชด้วยนะครับ ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย
ถ่ายวิดีโอ
อร่อยไหม
เป็นผู้เชี่ยวชาญในการชิมมากจนท้องป่องแล้วดู เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแบบ
ยกนิ้วด้วยยกนิ้วด้วย
ในแบบของมัน
นิ้วโป้ง
อร่อยมากเลย โอ้พากันกินมุยมุยมุยเลยครับ ตุยตุยตุยเลยครับแสดงว่าอร่อยจริง
เข้าฝั่งไหน มันรอบรอบเลยใช่ไหมแม่
นี่ก็หย่อนอีก
ไหนอ๋อต้องดึงอีกอ๋อถ้าหย่อนมัน
ๆพาหย่อนเนี่ย
แม่
พามันหย่อน
เอาลอง
เอาไปพึ่งก่อนแต่ว่า
เริ่มเข้าที่แล้วแผ่นแรกๆอาจจะไม่ค่อย
เออมันหย่อน
คือเท่าไหร่
โอ้ที่ไงก็ไม่ดีอยู่นั่นแหละลม
โอ้ไม่ได้ตามมาตรฐานใช่ไหม
เราลืมไปตรงบังตรงนู้นตรงไหนแม่
ที่ว่าที่เขาหัวกันเลย
เนาะ
ก็มันแคบ
มันแคบไปแคบ
อะไรแคบ
ในครัว
อ๋อในครัวใช่เดี๋ยวคนไปยืนก็เต็มเขาก็หนีหมดอยู่แม่เอาตรงนี้แหละ
ไหนเองไม่ร
ย่าบอกว่าไม่ได้ตามมาตรฐาน
เพราะว่าลมมันแรง
มันต้องคุณภาพต้องดีกว่านี้อีก
มันก็
มันถึงจีแม่น
ลมไป
มันถึงจีแม่นแนว
มันก็หล่อนเพราะ
โอ้มันก็จะหล่อนเพราะหล่อนเพราะ
มิมรู้เปล่าหล่อนเพราะอ้าวใส่หัวแหละอธิบายอธิบาย หล่อนเพราะ
อธิบายก็ว่าหล่อนเพราะเลยครับ
แม่อธิบายดูสิเออจะได้เนี่ยรุ่น
หลอนเพราะแปลว่า
ก็จะต้องไป
เขาเข้าใจอยู่แต่ว่าไม่รู้แห่งอธิบาย
เอา
มันล่อนเป็นแผ่น
พอเปิดโดนลมปุ๊บก็แตกเลย
ๆเออยังว่า
แตกปัวแตกปัว
แต่ว่า
มันอยู่ตอนเปิดออกมา
อันนี้เองก็เมียนมันซะ
กินก่อนเลยกินก่อนไป
ลมก็
เนี่ยขนาดเอาอาจารย์บินมาบังยัง
ท่านยายไหม
ช่วยไม่ได้เลย
ยายไหม
ย้ายได้ไหมล่ะแม่
มันก็ร้อนเตานี่
เนี่ย
จะให้เอ็มช่วยยาย
ยากยากไม่ได้ไม่ได้
ร้อนชวนกันแล้ว
ไปทำในบ้าน
มันไม่มีที่
อ่ะ
นอกจาก
ทำไมเองไม่ทำนู่นเพราะว่าลมมันจะได้ไม่
ตรงนั้น นี่ตรงเนี้ยให้บ้านบังอ่ะ แต่ว่ามัน
พออยู่ตรงนี้พอดีลมตกครับ มันก็เลย
อันนี้รู้มันลมมันมาด้านนี้ด้านเดียวใช่ไหมที่นั่งกันเนี่ยเอาใหม่ใช่ไหมเอ็ม
มันตรงนี้เลย
ถือน้องมิมถือ
แต่ว่ามันก็เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวยุดลองลมยุดแหละลองดู
มันก็พอ
อ๋อมันมาทั่วเนี่ยถ้ามาตรงนี้ใช่ไหมเหรอสังกะสีขึ้นอีกอัน
คือเหมือนมันร้อนแล้วพอเปิดมาเจอเย็นมันก็แตกเลย
อ้าวเหรอ
มันจะเห็นแล้วพอเปิดมาก็แตก
หรือเป็นที่อากาศเนี่ย
อ้าวเหรอ
ก็ลมมันเป่ามาเย็นๆ
ถ้าไม่มีลมมันจะนิ่ง
พอดีวันนี้อากาศไม่ค่อย
มีไหม
คือมันก็แก้ไม่ได้อะนางใช่ไหมแม่แก้ได้ไหม
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีบ้านบังเด้
แต่ว่ามันยกไปยากไหมแม่ ยากไหมเพราะมันเพิ่ง
เลี้ยงไปตรง
น่าจะได้
ทำเนาะ
นั้นเลย
อยู่นะได้อยู่ดอก
แล้วก็ปิดตั้งนี่ไปนู่นนี่
ใช่นั่นดีแม่เนาะเพราะว่ามันยังเหลือเยอะไงเอาไหมเอ็มไป
เอาดูเองดูอ่ะ
นี่ลมนิ่งแล้วเอาเลยปุ๊บ
ไหน เออนั่น
ลมมาจากทางโน้น
เป็นไหม
จังหวะลมนิ่ง
เออลมนิ่งลมนิ่งก็ได้อ๋อ
เออนี่ครับแผ่นนี้สวยที่สุด
ใช่ นั่นดิพี่ยังว่าอยู่
อืมฮันเด
ลืมดูแต่แรกที่ทางลม
ฮันเดฮันเด
กำลังได้แล้วได้แล้วเอามาเอาไปตากหรือจะกินสด
นั่นเด ก็ไม่ปรึกษากันเลยนั่น
อืม
เอา
เดียว
อืม
ดูจังหวะลม
พันก่อนเป็นไร
หั่นงามแค่นั้นนี่
พระพันไหม
หรือว่าอันไหนงามเองไปตากเดเห
อันนี้
เนี่ยเอองั้นกิน
รอ
ยาบอกว่างามเจน
ไปก่อน กินไปก่อน
อันนี้ถึงจะได้มาตรฐาน
ก็กิน
มี
ให้หนุ่ม
ก่อน
โคราช
ให้หนุ่มอันนึง
พอลม
กินไป
โอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปแต่ว่ายังไม่ได้
นิ่งแล้ว
นะ
กินจักตอน
เออใช่
ขอด้วยครึ่งตอน
กินไปก่อน
เอ็มบอกพอลมนิ่งรีบเปิดใช่ไหมแม่มันจะไม่แตก
โอ้กำลังอุ่นๆครับกินนี่อร่อยหอมไอ้หอม
ฟังมา
มาจิ้มจังหน่อยดิ
อืม
หอมข้าว
เดี๋ยวมันเย็นแล้วแม่อร่อยนะเนี่ย
หอมเข่าในโม่มาเอง
เอา
อร่อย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 
นั่นน่ะเหรอ
อื ม
บอกจะกินอะไรก็อร่อย
ลุงโม่เอง
อืมนี่คนโม่อยู่นี่ครับคนโม่
นี่คนโม่
โม่มากเลยเป็นคนขี้โม่
กินใหญ่เลย อันนี้ตั้งเองอ้าวแผ่นนี้มันเป็นงี้แม่ลมมาพอดี
รวมกัน
ลมมันมาพอดี
อันนั้น
เพราะว่ายุก่อนเป็นกันไปใหญ่
นั่นดิเหมือนเดี๋ยว
แผ่นนี้แล้วก็
อันนี้แล้วพอก่อนนะแม่เนาะเดี๋ยวย้ายไปนู่นเถอะช่วยกัน
แผ่น มีแผ่นเดียว
ไม่เป็นไรหรอก รอได้แต่ให้มันงามสักหน่อย
เนาะ
แบบนี้มันไม่แม่นแนว
แนวคือ
ตามไปดู
แปลสิ
คันลมสงัดมันก็ดี
กินไปตาจะหลับ กินไปหลับไป
มัน
แต่กินนี่อิ่มแล้วเย็นค่อยกินนะแม่
ที่เอาไอ้แป้งนี่ใส่อีกก็นิดนั่นหลัง
มันเป็นยังไง
อ๋อเป็นยังไงแม่แล้วแต่แม่
ไม่เหนียวเนี่ย
แม่ลองนึก
มันอ่อนไปทั้ง
อ่อนไปใช่ไหม นะ
อันนี้แป้งอะไรเนี่ย
แป้งนั่นแหละแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าซื้อเอา
โอ้แป้งข้าวเจ้า
ผสมกับหมู หรือลองใส่แม่
ถ้าแป้งข้าวเหนียวหลายโพดมันจะเหนียวโพด
เขาไม่ใส่
เขาไม่ใส่กัน
เอาลอง
เขาไม่ใส่หรอกข้าวเหนียวน่ะ
อันนี้
เอานี่เหรอเอาชิโม่เหรอ
เอาไปเลย
เอาชิโม่แป้งอะไรแม่
แป้งข้าวเจ้าข้าวแช่ก่อน
แป้งข้าวเจ้า
ผู้ไม่ได้กินดอกเลยต้องไปกัน
ย้ายเดี๋ยว
นั่น
ไม่ได้กิน
มันเองแม่
แหละ
ต้องย้ายสถานที่
บอกแล้วว่ามันไม่แม่นแนว
ไม่ค่อยคือ
เห็นไหมคนเยอะไม่ต้องกลัวแม่มีคนช่วยกันจับ
น่า
บอกแล้วว่ามันไม่คือก็ไม่เชื่อ
จ้ะ จ้ะเรา
ก็จบวิธีการ
ตรงนี้
ตรงนี้ภาคแรก
ไก่มันหลายๆนั่นก็ดีแหละ
ใส่ก็ได้แม่เดี๋ยวยกเตาก่อนเอ็มมาหาผ้าเดี๋ยวลูก
ผ่านไป ต่อไปเป็นการย้า
ย้ายก่อน
เอาเองยกอันนี้ไป
ยกข้างบนออกก่อนจ้ะ
ยเตา
ยกข้างบนออกเอ็มมาหาผ้าเดี๋ยว
ย้ายเตามาอยู่
แม่พายทีรู้เดี๋ยว
มาอยู่อีกหม่องนึง
ตรงเนี้ยทางที่เนี่ย
ต้องหาแนว รองมือ
ผ่าที่
ไม่งั้นมันจีร่อน
เป็นไงเอาผ่าหนาๆนะ
ลมมันมา
มันผ่าแดงๆ
เอาผ่าขี้ริ้วหน่อยเอ็ม
ระวัง
เดี๋ยวก็ลวกมือมึง
ตรงนี้นะ
นี่เอาอนุมาไปแล้ว เอาเอ็มเอา
ตรงนี้ตรงนี้
วางก้น
เตาต้องหาผ้า
เออ
ใส่อีกตาน
ลากไปป่ะ ใส่รถถีบ
ขี่ไหวไหม มา
ไปตรงนู้นเลย
น้องลมมันมาทั่วเลยเนาะ
ไอ้หูมันก็ขาดน่ะ
งับประตู เอ็มงับประตูหน่อยวางกะละมัง
ก็สอง
ลากไปเลย
นั่งเอามานี่หน่อยเดี๋ยวมันเวลาเดินเข้าบ้านนิดเดียว
ตามเติมขึ้นมาเยอะ
ไปนู่นไปตรงเลยไปฝั่งนู้นเลยไปเนี่ย
อุ้ยลมมาตรงนู้นก็มา
เดี๋ยวมันจะไปฝั่งนู้นอีกหรอ
เนี่ย
เออกะตรงนั้นแหละเออเอาตรงนั้นก็ได้นางไม่เกะกะ
เอาสังกะสีออกไหม
ต้นขาเป็นมา
เนี่ยใส่แป้งหมดเลยเนี่ย
ฐานมันเบิดนั่นแหละ
ค่ะจะได้ดูว่ามัน เผื่อแป้งมัน
เอาสังกะสีออกปะกลัวมันสั่นอ่ะเดินไปเดินมากัน
ไม่ต้องหรอกวะ วันนี้เห็นเจอเห็นเป็นไร
เอ็มมาทานใส่ไหม
เดี๋ยวที่นั่ง มีคนมาดู
เนี่ย
นั่งก่อน
อ่ะเอาไป เดี๋ยวจุ่มกันไม่ได้
เออเอาฐานใส่อีก
ต้องเอาสังกะสีออกเดี๋ยวคนจะ มากระชุยเล็บเงิง เพราะว่าชอบมาจุ่มดู
เดี๋ยว ทำใหม่
เอาทีนี้ก็กันเด็
สังกะสี
เดี๋ยวยก
หรือว่ากั้นมันจะอยู่ไหมล่ะแม่
หม อหนึ่งมาก่อน
ขึงใหม่ไหม
ถึงใหม่
ลงตามมาแล้ว
เดี๋ยวเอาฐานใส่ก่อน
อะไร
ถึงให้เข่งๆ
ตอนนี้มันนิ่งแล้ว
ดึง
ต้องกั้นเนี่ย
น่าจะเข้ามาที
มาจากนี้ก็ได้หรอก เดี๋ยวเอาไว้
แต่มันเงียบละ
เอ๊ะเอามาเอ็ม เอาสังกะสีนู่นน่ะมากั้นเนี่ยเอาสุ่มมาวางก็ได้เรามาพิงนาง
นะเอ็มไปไหนอ่ะ
น่ะ
จวดหมดดังก็ตีมุน
อันนู่นน่ะ
มา
กันแม่ลมมันมา
เอาอะไร หนังสือ
สังกะสีกันลม
ตรงนี้นะ
เอาภาคหนึ่งจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวดูภาคสอง